รีวิวเครื่องเล่นเทป Sony นะฮะ ตัวนี้โมเดล CFM-10 เป็นไฟบ้านเรานะ เครื่องใช้ไฟบ้านเราสภาพสวยนะครับ มีสายไฟแถมให้สินค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เทปสายพานใหม่ก้อนหน้าก้อนหลังได้ปกติหมดนะครับ ใช้ฐานได้ฐานไฟฉายบ้านเรานะครับ 4 ก้อนนะครับ ใช้งานเต็มระบบวิทยุถึงคลื่น108นะครับ ทดสอบระบบ FM ครับ
ตรวจราชการกระทรวงการคลัง
เสาไม่หักไม่งอนะสภาพสวยนะครับ
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
หูฟังเสียบบอก ปกตินะฮะ
ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง
เครื่องสภาพสวยนะฮะ
เปิดเผยความคืบหน้าหลังจากที่โครงการเราชนะเปิดให้กลุ่มประชาชนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือกลุ่มที่ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน
มีตำหนินิดหน่อยเป็นสินค้ามือสองนะฮะต้อง ตามสภาพนะมีตำหนิมีรอย นิดหน่อยนะฮะ
ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
5 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com
มีไมค์ในตัวสถานะสวยนะฮะ
และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูล โดยปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนแล้วมากกว่า
เครื่องเล็กพกพาง่ายนะฮะสภาพสวยนะครับ
10 ล้านคน มีประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วกว่า 5 ล้าน7แสนคน เริ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้
เทปสายพานใหม่นะกอหน้ากอหลังได้ปกติหมดนะครับ
เราชนะ .com
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ
และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูล โดยปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนแล้วมากกว่า 10 ล้านคน มีประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วกว่า 5 ล้าน7แสนคน
เครื่องเสียงดีนะฮะตัวนี้ สายพานใหม่ไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ ใช้งานยาวๆนะครับ
คือ
เป็นม้วนอัดนะฮะ มีเสียงแทรก ฟังอีกม้วนหนึ่งนะ ม้วนเป็นม้วนอัดนะ จะให้ฟังหลายๆม้วนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ